ครับวันนี้จะมานะครับพามาเมืองนะครับ บรรยากาศนะครับของการเชียร์กีฬานะครับ ผู้ชิงชนะเลิศระหว่างนะครับ โรงเรียนเมืองจำปาขันพบกับโรงเรียนบ้านค้อนนสว่างนะครับ ผมเป็นคู่ชิงของตัวแทนอำเภอนะครับ เป็นคู่ชิงนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปแข่งระดับเขตพื้นที่นะครับ ผม บรรยากาศนะครับ ตอนนี้นักกีฬากำลังวอร์มอยู่ครับ สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศกองเชียร์ครับ บรรยากาศกองเชียร์บรรยากาศกองเชียร์ครับ ขอเสียงกองเชียร์เมืองจำปาหันหน่อยเร็วบรรยากาศครับวันนี้กองเชียร์เข้ามาเหมือนครับกองเชียร์บรรยากาศก่อนลงสนามครับ บรรยากาศก่อนลงสนามกับโค้ชครับผม นะครับบรรยากาศช่วงนี้นะครับ
ประการเล่นแบ็คไหนได้เออเพราะว่าโกมันมามันเล่นได้เพื่อจะโกขึ้นไปไปขวาไปซ้ายขึ้นหน้าซ้ายฮะกลางกับบักเตียบกับบักสงกรารกับบักนิว
ครับ
ไม่ต้องเก่งแล้วไม่มีหยังต้องเก่งเล่นตามเกมตัวเอง คุณไม่ต้องไปกองเชียร์เขาเชียร์ไงก็ช่างเขา
แมตช์จะชิงแล้ว มันต้องเอาสกอร์มันต้องเอาผลแล้วเปลี่ยนบอบอไปแล้ว
เล่นตามเกมของไอ้บอล จับบอลให้นิ่ง แล้วก็ให้ให้ตามช่องให้ไส้โตถ้าใส่โตใส่โต ตามช่องกับตามช่องกองหน้าอย่าสิ้นเปลืองเนาะพอเด้อเอาไว้ได้ได้กระชากได้คือยิ่งจังไรก็ลากไปเขาลากไปโอเควะมั่นใจตัวเองนะคุณไม่ต้องไปเชื่อใครหรอกคุณเชื่อตัวเองอ่ะเชื่อเจ้าของ
ครับ ก็แจ้งไปยังทั้งสองโรงเรียนนะครับ ให้เตรียมหลักฐานนะครับบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ
เกมลุกเกมรับให้เร็ว
เพื่อตรวจสอบ
บรรยากาศนะครับตอนลงสนาม
คุณสมบัติของนักกีฬานะครับ ทั้งสองทีมเลยนะครับ
จะคอบอลไม่มูตัว
นะครับ
ให้นำมาเลย
ที่พ่อไปยัง
เป็น
ไปแลกได้นะครับ
แรกนะคะที่สนาม
ที่เคาน์เตอร์
พักครึ่งแรกครับ
ไอ้บอลก็ให้บ่ถึง
ได้ กองอำนวยการนะคะ
แล้วสิให ให้ว่าให้
รายการต่อไปครับเป็นการวิ่ง 200 เมตรประถมศึกษาชายครับ
เล่นบอลเยอะๆย้อนเยอะย้อน เขาว่าเต็มตัว
200 เมตร ประถมศึกษาชาย
บักโป้เล่นบ่ได้เลย
เหรียญทองครับ ตัวแทนจากศูนย์เครือข่ายที่
บ่มาดึงเอาบอลเลย
5 ครับ
บอลเขาแท่งให้บอลแลนบอสอดเลย
เหรียญเงินครับตัวแทนจากศูนย์เครือข่ายที่
เขาแท่งให้กับพ่อสอด
6 และเหรียญทองแดงตัวแทนจากศูนย์เครือข่ายที่ 3 ครับ
เขาแท่งให้ไปว่าเป็นเลย เล่นบ่ได้
200 เมตรประถมศึกษาชายครับเหรียญทอง
บักควาด ดิ้นตายผู้เดียวบักนิ้วเก็บบอลให้บ่ได้คือของบ่บ่เก็บบอลให้ได้ถามเนี่ยกูถาม
06 ครับ อ๋อ 05 ครับ 05 ขออภัยครับ 05 เหรียญเงิน 06 ครับและเหรียญทองแดง 03 ครับ
จังหวะลากจังหวะเล่นกองกลางเขาคือกล้าเล่นเอาเขาคือกล้าเล่น มันมันคือบ่กล้าเล่นมันคือบ่กล้าลากคือบ่กล้าเล่น
เหรียญทองแดงศูนย์เครือข่ายที่
ฮะ
3
คือบ่กล้าแตะบอลหนีแล้วลบ
เหรียญ
ล็อกลบแล้วก็ยังแท่งใจคือเขา
ทองศูนย์เครือข่ายที่ 5 ครับ เหรียญเงินศูนย์เครือข่ายที่ 6 ครับ
อย่าของคือบ่กล้าเล่นกูถาม
ศูนย์เครือข่ายที่ 6 ตัวแทน
กล้าเรียนโลกกลางแท่งบอลให้สอดตำหนาที่สู้
ให้มันโซตายคือบักมิกนี่แหมนี่แหมใจไงคือบักมิกนี่แหมแลนสุดสุเรียนอย่างมึงแม่งแง่งอย่างของอะไรคือว่าแลนคือว่าไหลบอลให้เขาอย่างเงี้ยเขาเบียดเอาบอลจากของเบียดอยู่ในจากของคือว่า
อันนี้ 200 เมตรชายนะครับ
เนี่ยคือว่าเบียดเขาเขาถาม
สำหรับเมืองจำปาขันเองนะฮะเป็นเมืองที่มีอายุเก่าแก่นะฮะพอสมควรมีอารยธรรมที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยทวารวดีราวศตวรรษที่ 11นะฮะโดย.